ค่ะมันใหญ่ค่ะ หลังจากออกมาจากวัดลานขวดแล้วนะคะ พี่เลี้ยงก็พามาวัดสำโรงเกียรติหรือว่าวัดหลวงพ่อตาตน วัดศักดิ์สิทธิ์คู่บันของอำเภอขุนหาญอีกทีนึงอีกหม่องหนึ่งนะคะ เราจะเข้าไปดูนะคะ อันนี้เราทำบุญติด มีตังของหนูไหมเอาตังหนูบนจะทำบุญไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวนั่นแม่เอาอยู่ให้ของใครของมันทำบุญนะคะ มันมีแม็กอยู่ไม่ใช่ลูกมากเลยบ่นี่ก่อนคนหาของก่อน อย่าบอกว่าทิ้งกระเป๋าเงินไปเดี๋ยวนะคะไม่หน่อยหาเงินก่อนนะคะเพื่อจะมาทำบุญนะคะมีใส่บาตรวันเกิดต่างๆนะคะเดี๋ยวเราจะร่วมทำบุญ อันนี้โชคลาภหนูถือให้แม่หน่อยสาธุให้มีความสุขและโชคลาภร่ำรวยเงินทองพระสถานหมดโรคหมดภัยหมดไข้หมดเจ็บนี่นะก็เฮ็ดให้เพื่อทุกคนนะคะ ไปแลกกับหลวงพ่อไงลูก เอาแบงค์ยี่สิบมาห้อยให้มันได้ครบทุกอัน มีหรือเปล่าแบงค์ยี่สิบเยอะๆ ใช้แบงค์สิบห้อย อ่านดูมันมีหลายอัน แก้กรรมแก้เวรให้ตัวเอง ทำบุญให้ความรุ่งเรือง แก้กรรมดวงตก ทำบุญเสริมโชคลาภนะคะ ไม่น้อยเฮ็ดเพื่อครั้งนี้ก็เฮ็ดเพื่อทุกคนนะคะ อันนี้คือหลวงพ่อตาตนเนาะค่ะ วัดคูบานคูเมือง ซึ่งไม่น้อยมีเคยมาบวชอยู่นี่นะคะ แล้วก็เป็นวัดที่ชื่อดังเนาะพี่เนาะอ่ะเนาะแม่เอ่ออ่ะลูกพี่
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในอำเภอ
เป็นเอ่อ เป็นเป็นพระหลวงพ่อตาตนคือเป็นพระวาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะ บอกอีหยังขออีหยังต้องให้ได้ดังใจเจ้าของแล้วก็ต้องให้ได้สมที่เจ้าของเว้านะคะ เป็นพระอ่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง โอ หลายร้อยปีนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยก็จะขอเข้าไป กราบไหว้แล้วก็เฮ็ดบุญเพื่อพี่เพื่อน้องนะคะ